ก็สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTOBIKE SOLO นะมาเราไปย้อนรอยอดีตไปข้ามมิติกาลเวลาไปดูรูปแบบของรถยุคเก่าๆยุคสมัยเก่านะว่าเขามันเป็นยังไงจะเป็นสกูตเตอร์ก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เชิงมันดูแปลกนะในสมัยนั้นเขาก็ว่ามันทันยุคทันสมัยยุคสมัยหนึ่งนะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลายุคสมัยหนึ่งมันก็อาจจะสวยงามนี้มีความสวยงามมีความเลิศหรูอลังการนะครับแบรนด์เอเลียนประเทศอังกฤษหลังจากที่ผมได้นำเสนอแบรนด์เอเลียนไปเมื่อ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มี
สองสาม คลิปที่แล้วแฟโฟคราวนี้มาดูอีกตายหนึ่งนะเป็นแบรนด์เอเลียนเหมือนกันนะครับสองรุ่นกันแล้วกันนะในในในเวอร์ชั่นเดียวกันนะนะคือเอเลียนลีดเดอร์นะรุ่นแรกนะครับลีดเดอร์นะครับเนี่ยที่ติดหมวกนะครับโอ้วันนี้ใส่เป็นหนูน้อยหมวกแดงนะครับลีดเดอร์นะครับที่ติดหมวกลีดเดอร์ของแบรนด์เอเลียนนี้เปิดตัวช่วงกลางปี หนึ่งเก้าห้าแปด ถือว่าไม่ธรรมดานะในยุคสมัยนั้นผลิตจำนวน สองหมื่น พัน คันนะและมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะสีสันเรียกว่าเป็นสี two-tone ในยุคสมัยโน้นออกมา two-tone นี่ก็โอ้โหก็เรียกว่ามันแหกกฎอะไรออกมาว่าสมัยโน้นมันไม่ค่อยมี two-tone เรียกว่าแทบไม่มีเลยจะเป็นสีเป็นสีเดียวเนี้ย two-tone แถมไม่มีลายกราฟิกไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วมีหลากหลายสีสันให้เลือกด้วยสีน้ำเงินสี cherry red สี grey เป็นสี two-tone นะก็รู้รูปที่ผมประกอบไว้นะครับเอเลียนลีเดอร์นี่เป็นรถจากสัญชาติอังกฤษนะมันเคยได้รับรางวัลเหมือนกันที่ออกมายุคสมัยใหม่ๆนะผลิตโดยเอเลียนมอเตอร์ไซเคิลระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าแปด ถึง หนึ่งเก้าหกห้า การออกแบบที่ล้ำสมัยของลีเดอร์เป็นแบบคลุมทั้งหมดอะดูภาพประกอบดูไม่รู้มันคลุมมาวิ่งบ้านเรามันจะไหวไหมถ้ามาวิ่งในยุคสมัยนี้อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมันจะเอาอยู่หรือเปล่าระบบระบายความร้อนมันต้องดีมากเลยนะรถคลุมนะมันคลุมไม่เลยอะไม่เห็นเครื่องไม่เห็นอะไรแล้วก็ดูภาพประกอบนะครับปิดสนิทเลยนะครับแถมรุ่นนี้อยู่พิเศษคือนอกจากสีสันเป็น two-tone แล้วกระจกก็มีกระจกบังลมด้านหน้าให้ด้วยและกระจกอ่าส่องหลังก็ติดอยู่ตรง fairing หน้าดูภาพประกอบไมเมยอะไรก็มีนาฬิกงนาฬิกาให้ด้วยมีสัญญาณไฟแดงสำหรับเวลาเลี้ยวถอยหลังได้โอ้ไม่ใช่ถอยหลังนะเป็นสัญญาณให้เห็นข้างหลังด้วยอะไรเงี้ยโอ้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับ สัญชาติอังกฤษรุ่นนี้นะเอเลียนลีดเดอร์มีไฟเลี้ยวแบบพริบด้วยนะถือว่าเป็นรุ่นแรกในยุคสมัยนั้นเขายังไม่มีไฟเลี้ยวบางแบรนด์ก็ไม่มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนี่มีไฟเลี้ยวแถมเป็นแบบกระพริบอีกเป็นอุปกรณ์เสริมให้เลือกว่างั้นเถอะในยุคสมัยโน้นนะเอเลียนลีเดอร์ได้รับการออกแบบโดยวันเพจนะก็เบอร์นาร์ดไทนะเบอร์นาร์ดไทโดยมีเอเลียนนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่แขวนอยู่บนเฟรมที่เป็นแบบ โครงสร้างเป็นแบบ monocoque นะครับเป็นเหล็กปั๊มขนาด ยี่สิบ เกตนะถังเชื้อเพลิงนะถูกซ่อนอยู่ภายใน ตัวรถเนี่ยในตัว body frame นะครับอยู่ใต้เบาะเบาะนั้นเปิดได้เป็นเปิดด้านข้างไงแต่เขาไม่มีรูปให้ดูไงยกเบาะนั่งขึ้นเนี่ยเป็นแบบบานพับถังน้ำมันจำลองจะถูกใช้เป็นที่จัดเก็บของนะถังที่เห็นอยู่ข้างบนจริงๆไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับเป็นหลอกแค่นั้นเองใช้เป็นที่เก็บของถังน้ำมันจริงๆจะอยู่ใต้เบาะนะมีไอ้ถังน้ำมันจำลองที่อยู่ด้านบนที่เราเห็นเป็นรูปถังน้ำมันไม่ใช่นะครับเป็นที่หลอกไว้แค่นั้นนี่เป็นที่เก็บของเรียกว่าใส่หมวกกันน็อกรองได้อะแล้วก็ปิดสนิทโอ้ยมันคล้ายๆกับ ของวินเซนต์แบ็กนะวินเซนต์แบ็กก็เคยมีรถคล้ายๆในสไตล์นี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมในยุคสมัยใหม่ในยุคขณะนั้นหลายอย่างนะบนตัวลีดเดอร์ตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดเพราะว่าเราไม่สามารถจะเห็นเครื่องยนต์มันเลยไงมันคลุมทั้งหมดคลุมทั้งหมดนอกเหนือจากนี้ตัวถังแบบเต็มตัวลิ้นรุ่นลีดเดอร์มาตรฐานยังมาพร้อมมามีระบบตัดแต่งไฟหน้าพิเศษมีด้ามจับยกที่ขยายขึ้นได้เพื่อว่าจะได้ยกขึ้นตั้งเวลาตั้งขาตั้งกลางได้ง่ายการติดตั้งกระจกบังลมก็เป็นแบบสนิทถาวรไม่แน่ใจว่ามันเลื่อนขึ้นลงได้ไหมนะโดยเลือกที่เป็น option เพิ่มมาก็กระเป๋าสัมภาระด้านข้างแบบแข็งนะไฟเลี้ยวแบบกระพริบครั้งแรกบนมอเตอร์ไซค์สัญชาติอังกฤษเนี่ยไฟจอดรถที่ติดตั้งบนแผงหน้าปัดนะส่วนขยายด้านบนของกระจกกระจกบังลมอ๋อมันปรับได้นะครับขณะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย โทษนะครับด้านหลังก็มี rack วางด้านหลังสำหรับที่วางของอะไรด้วยเป็น option เสริมนะแล้วก็มีนาฬิกาติดตั้งไว้ตรงแผงหน้าปัดด้วยดูมันดูสวยงามอ่ะนาฬิกาที่จะปิดด้วยโลโก้เป็นฝาปิดสัญลักษณ์ของเอเลี่ยนนะก็ปิดติดตั้งไว้นะต้นแบบมันจริงๆนะตัวส่วนที่รูปที่มานี่ส่วนมากจะเป็นรูปรถเขาบิ้วขึ้นใหม่นะครับโดยอาศัยรากเหง้าแบบเดิมนะส่วนมากรูปที่ที่โพสต์กันหลายอย่างเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากแหล่งผลิตนะหลังจากนั้นปีประมาณปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ออกตัวนี้มา หนึ่งเก้าห้าแปด ห้าเก้า ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ก็ออกตัวรองออกมานะ Golden Arrow เครื่องยนต์เล็กลงเป็น สองร้อยซีซี ตัวนี้ก็เพียวๆไม่มีไม่ได้หุ้มตัวเครื่องยนต์อะไรอะไรเลยนะครับกระบอกสูบลดลง ห้าสิบสี่ มิลเป็น สี่สิบแปดจุดห้า มิลเพื่อว่าให้ความจุของปริมาตรกระบอกสูบมันลดลงนะครับแต่ระยะเท่าเดิมนะรุ่นนี้ออกวางขายถึงปี หนึ่งเก้าหกสี่ เพราะว่าเน้นราคาต่ำเป็นรถที่ราคาต่ำไงเป็นรุ่นรองจากตัวลีดเดอร์นะเพราะว่ายุคสมัยนั้นรถซีซีต่ำไม่ถึงสองร้อยสิบซีซีในในอังกฤษเองจะมีค่าเสียภาษีมันถูกนะทำให้เอเลี่ยนก็มีรุ่นนี้ออกมาเป็นรองต่อมา ก็มีการพัฒนาอีกเหมือนกันมีต้นแบบของแอโร่เป็นเครื่องยนต์สองสูบสี่จังหวะสามร้อยสี่สิบเก้าซีซีถูกสร้างขึ้นเพื่อเป้าหมายที่จะขายคู่กับเอเลี่ยนลีดเดอร์นี่แหละแต่ไม่สามารถจะผลิตได้ไงเพราะว่ามีปัญหาด้านเงินทุนที่จะมาลงทุนหมดไปโครงการ เครื่องยนต์บล็อกสาม ร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ก็ยกเลิกไปนะครับ ก็ทำให้เอเลียนยกเลิกแบรนด์ขนาดนั้นไป ต่อมาปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เหมือนกันมี Arrow Super Sport ออกมาก็ถือกำเนิดขึ้นต่อต่อจาก Arrow Leader นี่แหละ Arrow Super Sport ก็ถือเป็นความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เป็นสีแบบ two-tone เหมือนกันนะครับความจุก็ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขายช่วงปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสอง ที่ออกมานะเครื่องยนต์ สอง สูบ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ แต่ไม่ได้มีคลุมเครื่องยนต์นะดูภาพประกอบนะครับทำงานกับ ระบบเครื่องยนต์เป็นระบบเกียร์สี่ speed มีแรงม้า ยี่สิบ แรงม้า แรงม้านี่จะมากกว่ารุ่น Leader ที่ หกพันห้าร้อย รอบ Super Sport คันนี้มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมหรือ สองร้อยเก้าสิบ ปอนด์นะความเร็วสามารถทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ถือว่าในยุคสมัยโน้นก็คงแรงน่าดูนะแต่คงไม่มีใครขี่ถึงขนาดนั้นนะผมว่านะเพราะสภาพถนนหนทางยุคโน้นมันก็ไม่ใช่ว่าดีเหมือนนี้ Super Sport นี่ก็ถือว่ามีความสวยงามนะราคาก็แพงกว่าตัว Leader ที่ออกมาระบบการสะเทือนของ Super Sport ก็อย่างในภาพที่ดูนะเป็นโช้คอัพหน้านี่เป็นระบบ Trailing Link นะ Trailing Link ส่วนโช้คอัพหลังที่ด้านหลังนี่ก็เป็นโช้คอัพคู่วงล้อซี่ลวดระบบเบรกแบบดรัมเบรกมันอาจจะไม่เขาบอกว่าผลการใช้งานจริงๆระบบเบรกมันไม่ค่อยดีเท่าใดนักสำหรับเบรกหน้านะแต่เบรกหลังมันยังพอใช้ได้เขาบอกจากนั้นจึงเวลาเบรกต้องเบรกพร้อมกันทั้งหน้าและและและหลังนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นถ้าคุณใช้เบรกหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ไม่มั่นใจเบรกหลังอย่างเดียวไม่มั่นใจต้องเบรกทั้งคู่เลยนะครับนี่เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของยุคสมัยเมื่อปีที่แล้วของเมืองผู้ดีอังกฤษนะแบรนด์เอเลี่ยนนะผมว่ามันดูแปลกหูแปลกตาถือว่าชวนทุกท่านมาดูของแปลกแล้วกันนะท่านไหนที่ชอบเรื่องราวเก่าๆรถราวของลารุ่นเก่าๆนะครับเรื่องราวยุคสมัยเก่าๆนี้ก็ชอบแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยขอบคุณทุกท่านที่กดให้กำลังใจผมมาตลอดส่วนท่านที่เพิ่งแวะเข้ามาชมหรือเปิดเข้ามาชมครั้งแรกยังไม่ได้หรือรวมทั้งท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ตามให้กำลังใจผมให้กำลังใจช่อง Motorbike นะครับจะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมมีแรงขับเคลื่อนในการไปค้นคว้าหาข้อมูลแล้วมาเล่าสู่มิตรสหายได้ฟังกันเรื่องราวเก่าๆในโลกของรถเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับโอเคครับเช่นเดิมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับภัยจากการขับขี่เวลาขี่รถเดินทางไปไหนก็ขอให้มีความปลอดภัยมีความสุขทุกการเดินทางสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันมาได้ใครมีเรื่องราวอะไรต้องการให้ทำเรื่องราวยังไงแนวไหนก็ชี้แนะมาได้นะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ชี้แนะมาได้ผมก็เล่าในสไตล์ของผมนี่แหละข้อมูลที่ผมค้นคว้ามามันมีเยอะจริงๆบางทีก็ต้องเลือกผมก็เอามารวมกันกองรวมกันแล้วก็เลือกคัดสรรที่มันพอจะอ้างอิงได้แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีมาจากแหล่งไหนมั่งเพราะอ้างเพราะว่าข้อมูลที่ผมค้น นั้นมันมีเยอะแยะไงมันเยอะเกินอ่ะมันมีหลายแหล่งข้อมูลผมก็เลือกเลือกเอาที่มันใกล้เคียงกันนะมาพิจารณาถูดูไม่ไม่รู้ว่าไหนถูกอันไหนผิดเหมือนกันนะครับผมมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับอันไหนมีข้อมูลอะไรจะเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมมาได้นะอันไหนผิดอันไหนถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเออสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ